สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะดาวโจนส์ก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับ ออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งทุกวันทุกวันนะครับ รู้สึกว่าจะเข้าแต่ตัวเด่นนะคู่เจาะไม่เข้านะ ครับ อ่ะจดเอาเลยนะครับแปดกับเก้านะวันนี้นะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับจดเอาเฉพาะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้นะแล้วค่อยมาจดเอาอีกคู่กันทีหลังแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่นะครับง่ายๆประมาณนี้แต่มันจะมาหรือเปล่าตอนนั้น ประมาณนี้นะครับ เก้านะครับเด่นสุดนะเก้านะครับ จดเลยครับจดเลย อ่าจดเลยนะครับตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับ